สูตรล้างสารพิษในเลือดฝอยไปดูกัน ใช้อ้อยดำอ้อยแดง ตัดตามข้อตามคลิปนี้เลยนะครับ ตัดแบบนี้เลย ตามตำราบอกว่าสรรพคุณทางยาจะมีมากตรงข้อตาของอ้อยนะครับ อ้อยที่ได้อายุทางยาและมีตัวยามากที่สุดคืออ้อยที่มีอายุ 1 ปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะใช้ทำยาได้ดี ยา 1 หม้อจะใช้อ้อยดำ 7 ข้อนะครับ ใช้ใบเตย 3 ข้อ ต้ม 1 กาหรือ 1 หม้อ เราจะใช้น้ำ 1.5 ลิตรนะครับ เมื่อได้ครบจำนวนแล้วก็นำไปล้างนะครับ ไม่ต้องขัดไม่ต้องปอกนะครับ จะผ่าหรือไม่ผ่าก็ได้นะครับ แล้วก็นำไปใส่หม้อต้มได้เลย ก็จะใส่ยากนิดนึงนะครับ มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งก็เก็บยาใส่หม้อนะครับ ใบเตยเราสามารถขยำได้เต็มที่เลยนะครับ เพื่อให้กลิ่นเขาออกนะครับ แล้วก็สรรพคุณทางยาเขาออกด้วย เสร็จแล้วไปเติมน้ำกันนะครับ ใส่น้ำ 1.5 ลิตรเลย ถ้ามีเตา